มาลุ้นกันต่อนะครับ กับเมล็ดเซียนท้อที่เราเพาะไว้ในถุงพลาสติกนะครับ พอดีกล่องมันเต็มครับ ดูที่ว่าเจ็ดวันเหมือนกันนะครับ ดูที่ว่าจะงอกไหมนะครับ เฮ้ย อ้าว เริ่มงอกแล้ว เริ่มงอกแล้วเหมือนกัน คือผมต้องอธิบายก่อนนะครับ คือถ้าเราอยากจะให้มันงอกไวเนี่ยครับ เมล็ดเซียนท้อเนี่ย เขาจะมีเปลือกของเขานะครับ แข็งๆ ไหนอะ เนี่ยครับ เปลือกของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ แข็งๆ หุ้มอยู่นะครับ หุ้มเมล็ดเขาอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้เมล็ดที่ยังไม่ได้กระเทาะออกครับ มาให้ดูทีหลังนะครับ มันเป็นยังไง เราต้องกระเทาะเปลือกหุ้มเมล็ดเขาออกให้หมดก่อนนะครับ แกะออกมาให้เหลือแต่แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ ให้เป็นเหลือแต่เมล็ดข้างในแบบนี้ครับ แล้วก็เอามาเพาะในขุยมะพร้าวแช่น้ำพอหมาดๆนะครับ สักเจ็ดวันครับ คือแล้วก็มัดปากถุงให้สนิทนะครับ หรือว่าจะใส่ใน ในแก้วแบบนี้ก็ได้นะครับ แก้วน้ำดื่มนะครับ หรือแก้วขนมที่เขาให้มาครับ แล้วเราก็เอาผ้าเทปปิด ปิดตรงนี้ไว้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แต่ผมไม่ได้ปิดนะครับ เพราะว่าลืมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ มันความชื้นมันยังไม่หมดนะครับ เจ็ดวันความชื้นมันน่าจะพอนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะงอกกี่เมล็ดนะครับ สองเมล็ด จำไม่ได้แล้วด้วยใส่ไปกี่เมล็ด เพราะมันเหลือ สามเมล็ด โอ้ นี่รากยาวเลย สี่เมล็ด อันนี้เริ่มยังไม่งอกครับ ยังไม่งอก อันนี้ก็ยังไม่งอกนะครับ สี่เมล็ด อันนี้ก็ยังไม่งอกนะครับ ห้าเมล็ดนะครับ โอ้ นี่ละงอกยาวเลยครับ นี่ครับ หกเมล็ดแล้ว หมดยาง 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 หมดเมล็ดแล้ว เจ็ดเมล็ดแล้ว แปดเมล็ดแล้ว อันนี้เมล็ดน้อยนะครับ แปดเมล็ดแล้ว น่าจะหมดแล้วล่ะครับ <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็นำมาเพาะกันต่อนะครับ แล้วเราก็มาวางเรียงไว้แบบนี้ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ สวัสดีครับ